มาดูภารกิจของท่านผู้การสงขลาค่ะ ท่านนำทีมประชุมถอดบทเรียนกรณีปล้นร้านทอง แล้วก็มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นค่ะ จากกรณีที่เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุปล้นร้านทองอย่างอุกอาจในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาจนสามารถชิงทองคำน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทไปนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ห้องประชุมชัยจินดาชั้น สาม สภ.หาดใหญ่ ทางตำรวจก็เชิญผู้ประกอบการกิจการร้านทองในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.หาดใหญ่นะคะ รวมถึงสภ.คอหงส์มาร่วมประชุมเพื่อรับฟังมาตรการป้องกันความปลอดภัยร้านทองค่ะนำโดยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่พันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโกผู้กำกับการสภ.คอหงส์ในเรืองชัยวิริยกุลประธานชมรมร้านทองหาดใหญ่และผู้ประกอบกิจการร้านทองที่ให้ความสนใจ ห้าสิบหก ร้านรวมถึงตำรวจสภ.หาดใหญ่และก็ตำรวจสภ.คอหงส์เข้าร่วมการประชุมหามาตรการในครั้งนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะลดจำนวนการโจรกรรมปล้นชิงทรัพย์จึงจำเป็นต้องให้ความรู้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าร้านทองถือเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงในการที่จะโดนคนร้ายก่อเหตุโจรกรรมนั่นเองค่ะ ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเปิดเผยบอกว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมก็เพื่อจะให้ความรู้แก่ผู้ประกอบกิจการร้านทองแนะนำมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมที่สุดค่ะเนื่องจากว่าร้านทองถือเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงในการที่คนร้ายจะก่อเหตุโจรกรรมพร้อมกับการปรับกำลังตำรวจให้ตรวจตราเข้มข้นมากขึ้นและก็หากำลังอื่นมาเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะรูปแบบของการประชุมนอกจากจะเป็นการปรึกษาหารือแนวทางร่วมกันแล้วยังได้นำวิดีโอ case study เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจากทั่วประเทศนะคะรวมทั้งคำให้การวิธีการต่างๆที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุมาแนะนำแก่ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งวิธีการป้องกันและก็เมื่อเกิดเหตุแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีการสังเกตพฤติกรรมคนร้ายกลวิธีที่ใช้ในการก่อเหตุอาวุธที่ใช้และขั้นตอนการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ ก็เรียกว่าให้ความรู้กันสำหรับผู้ที่ ประกอบกิจการร้านทองซึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่มี พื้นที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงในการที่จะโดนโจรกรรมนั่นเองค่ะ ก็ให้ความรู้กันไปในเบื้องต้นนะคะ